Azure IoT Microsoft Azure IoT Software and Hardware Training คอร์สนี้มีจุดมุ่งหมายเพื่อฝึกคนซอฟต์แวร์ IT ให้เข้าใจ IoT ทั้งซอฟต์แวร์และฮาร์ดแวร์ ภาคซอฟต์แวร์ สอนวิชาทำ IoT ผ่าน Microsoft Azure IoT Suite ภาคฮาร์ดแวร์ สอนหลักอุปกรณ์พื้นฐานที่ใช้มาก ใช้คอนโทรลเลอร์ ESP32 ซึ่งเป็น Arduino Compatible และแพลตฟอร์มที่มี Wi-Fi ในตัว เรียนจบแล้วมีความสามารถทำโครงการ IoT ได้ดี ทั้งในภาคอุตสาหกรรม เกษตรกรรม กสิกรรม และอื่น ๆ อธิบายหลักสูตร เรียนคอร์สนี้จบแล้ว ผู้เรียนจะมีความรู้และทักษะต่าง ๆ ดังนี้ หลักการทำงานของ Cloud Computing หลักการทำงานของ Internet of Things การเชื่อมต่อ ESP32 กับ Field Gateway ผ่าน Wi-Fi การเชื่อมต่อกับ Microsoft Azure IoT Hub ผ่านโปรโตคอล MQTT การส่งข้อมูลและอีเวนต์จาก Device ไปยัง Cloud หรือที่เรียกว่า D2C ส่งคำสั่งและ Message จาก Cloud ไปยัง Device หรือที่เรียกว่า Cloud to Device D2C เข้าใจหลักการทำงานของฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์งาน Internet of Things สามารถพัฒนาบูรณาการ Internet of Things เพื่องานธุรกิจ อุตสาหกรรม เกษตรกรรม กสิกรรม และอื่น ๆ ได้ดี เทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องกับวิชานี้คือ Microsoft Visual Studio Microsoft Visual C# NuGet Package Manager Microsoft Azure IoT Hub Microsoft Azure Event Hub Microsoft Azure Service Bus Microsoft Azure Storage Microsoft Azure Stream Analytics Microsoft Power BI JSON.NET โปรโตคอล AMQP และ MQTT Arduino Platform Programming การส่ง Message จาก Device ไปยัง Cloud การส่ง Message จาก Cloud ไปยัง Device คอร์สนี้เหมาะสำหรับนักพัฒนาซอฟต์แวร์ นักเรียน นักศึกษา และผู้สนใจทั่ว